เสี่ยตา เผยปมแตกหัก โน้ตเชิญยิ้ม ย้อนเรื่องราว 10 ปีที่แล้วปัญหาคาราคาซังสืบเนื่องมาจากโปรเจกต์หนังหลวงพี่แท่ง2ของผู้กำกับโน้ตเชิญยิ้ม มีท่าทีจะกลายเป็นปัญหาลุกลามหลังจากที่หนังภาคแรกทำรายได้ไปกว่า 141 ล้าน ทำให้โปรเจกต์หลวงพี่เท่ง2กับค่ายดังสร้างเอาใจแฟนๆเปรยที่ไม่ยอมรับปล่อยคิวเท่งเถิดเทิงให้เพราะคิวสามช่าเป็นของเป็นรอยร้าวที่น่าจะเกินเยียวยาแล้วสำหรับข้อพิพาทของปัญญาบอสใหญ่แห่งเวิร์กพอยต์กับโน้ตเชิญยิ้มเมื่อทางค่ายยักษ์ใหญ่ผุดโปรเจกต์หนังที่นำแสดงโดยเท่งเถิดเทิงแข่งกับเขาอยู่กับบอคิวของเขาก็เป็นของบอตอนนี้พวกเขาคิวทองกันมากมีหลายคนติดต่อมาแต่เราต้องเอาคิวของบอเป็นหลักแล้วเท่งโหน่งโหน่งชาชาชาเขาเองอยากทำหนังเรื่องนี้เขามาเอาบทให้เราดูแล้วเห็นว่าบทดีเราเลยทำให้เสี่ยตาเผยว่าก่อนจะปัดว่าไม่พูดเรื่องนี้กับโน้ตเชิญยิ้มไม่ได้คุยกันเขาไม่ได้มาบ่นน้อยใจหรืออะไร เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้แต่ละคนเขาคิวทองมากซึ่งคงมีคนน้อยใจอยู่หลายคนและที่ไม่ได้คิวแต่เราเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะต้องเอาคิวของบอเป็นตัวยืนยันเพราะเขาเป็นคนของบอบอสใหญ่เวิร์กพอยต์กล่าวพอถามถึงเรื่องที่ตลกรุ่นเก่าบ่นว่าเหนื่อยที่ต้องทำรายการชิงช้าสวรรค์ร่วมกับส้มเช้งสามช่าแค่สองคนไม่มีใครบ่นเหนื่อยคนทำงานส่วนใหญ่มีแต่อยากขอรายการเพิ่มผมว่าเขาน่าจะดีใจมากกว่าที่เหมือนเขาได้โชว์ได้เต็มที่แต่ไม่ใช่เราจะไม่หาใครมาแทนเราพยายามหาอยู่แต่มันมีรายละเอียดเยอะถ้าใครที่ได้มาใหม่ไม่ต่างจากเสี่ยเรียมเราก็ไม่อยากเอาเสี่ยเรียมเองเขาก็บอกผ่านสื่อไม่ใช่รอว่าเขาอาจกลับมาทำก็รอดูกันต่อไปนายใหญ่สามช่ากล่าวปิดท้าย